สบายดีคนมักเลขเด็ดเบิดทุกคนพี่น้องเฮาสบายดีกันเบิดทุกคนเลยเนาะมื้อนี้วันที่ 14 เดือน 9 2064 จะมาลงแนวทางเลขเวียดนามฮานอยเนาะอันเดียวกันแล้วก็มีดาวโจร VIP เนาะลาวสตาร์ลาวสามัคคีเนาะจะมาลงให้เลยพี่น้องเฮาเนาะก่อนจะไปเอาแนวทางพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อทางช่อง YouTube เนาะสั่งทางช่อง YouTube หรือว่ากดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อขอขอบมกขอบใจหลายๆผู้ที่กดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้เนาะขอขอบมกขอบใจหลายๆเนาะและกับผู้ที่ส่งน้ำใจให้พร้อมเนาะก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆผู้ที่อยากส่งน้ำใจให้เด้อเนาะพร้อมแล้วก็ไปเอากันเลยพี่น้องเฮาไปเฮามาเอากันเลยเนาะเริ่มต้นที่ดาวโจร VIP เนาะวันที่ 14 ตอนเที่ยงคืนวันนี้เนาะแล้วก็วันที่ 15 จะเป็นเวลาตี 3เนาะเที่ยงคืนวันนี้เนาะวันที่ 14 วันที่ 15 จะเป็นที่ตี 3 5 นาทีเด้อมันเลยวันไปแล้วเนาะมันก็ต้องเป็นวันที่ 15เนาะมันต้องเป็นตี 3 5 นาทีเนาะดาวโจร VIP ให้เด่น 8 กับ 9 รูด 8 กับ 9 เนาะรูดผมลืมเขียนให้รูดเนาะบนล่างรูดเนาะรูด 8 รูดยังไงย้ำว่าถ้ารูด 8 รูดไปกลับถ้ารูด 9 รูดตรงๆไม่ต้องกลับเนาะทั้ง2อันบนล่างเหมือนกันเนาะทั้ง2เวลาเลยถ้าออกเวลาเที่ยงคืนแล้วไม่ต้องต่อตี 3แต่ถ้าไม่ออกเที่ยงคืนให้ต่อตี 3เนาะขอให้เฮงเด้อรูด 8 รูดยังไง 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89เนาะ90 91 92 93 94 95 96 97 98 99เหมือนกันเนาะรูด 9 รูดตรงๆแต่ 8 รูดไปกลับด้วยเนาะบนล่างเหมือนกันเนาะดาวโจร VIP วันนี้ขอให้เฮงเด้อเราไปต่อกันเลยมาต่อที่ลาวสามัคคีเนาะวันที่ 14 วันนี้เดือน 9 2014 ลาวสามัคคีเนาะออกประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเนาะผลออกเนาะทำมาได้เด่น 6 กับ 5 เรียงให้ไป 8 9 1 2 ผมจับให้ 6 8 6 9 8 5 8 5 9 5 1 5 2 6 1 6 2เนาะถ้าใครไม่ชอบตามที่ผมเจาะจับให้พี่น้องสามารถไปสลับจับใส่เองเนาะมี 6 5 6 8 6 9 6 1 6 2 5 8 5 9 5 1 5 2 ถ้าใครไม่ชอบเลขเด่นเอาเลขเรียงจับใส่กันได้เนาะมี 8 9 8 1 8 2 9 1 9 2 1 2 แล้วแต่พี่น้องเลยบนล่างเหมือนกันเนาะลาวสามัคคีเนาะลาวสามัคคีเนาะต่อเลย ต่อที่ลาวสตาร์เนาะ ผลออกประมาณบ่าย 3:30เนาะบ่าย 3:30นี่แหละเนาะจะออกแล้วเนาะ วันที่14เดือน9 2014ให้เด่น6กับ5เนาะจับใส่65 68 69 61 62 58 59 51 52ถ้าใครไม่ชอบเลขเด่นเอาเลขเรียงจับใส่กันได้เนาะมี89 81 82 91 92 12แล้วแต่พี่น้องผมจอจับให้68ผมเน้นไปที่68กับ61เนาะ68 58 59 61ผมเน้นไปที่68กับ61ถ้าใครไม่ชอบตามที่ผมจอจับให้พี่น้องสลับจับใส่เองได้เลยเนาะเลข3ตัวให้ไป068 061เนาะแล้วแต่พี่น้องจะจับใส่แล้วแต่เนาะใครชอบตัวไหนก็จับใส่ได้เลยเนาะบนล่างเหมือนกันเนาะลาวสตาร์วันนี้ขอให้เฮงๆครับผม ต่อเลย อ่ะเรามาต่อที่เวียดนามฮานอยอันเดียวกันเนาะเวียดนามฮานอยเนาะวันที่14เดือน9 2014เนาะ ฮานอย4รอบวันนี้เนาะมี4โมง5โมง6โมง7โมงเนาะเลขออกเนาะ สูตรเด่นเลี่ยงทำมาได้3 2เนาะเด่น3กับ2เรียงให้ไป5 6 7 8 9จับใส่ไงนี่3 2 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9ถ้าใครไม่ชอบเลขเด่นเนาะเอาเลขเรียงจับใส่กันได้มี5 6 5 7 5 8 5 9 6 7 6 8 6 9 7 8 7 9 8 9แล้วแต่พี่น้องชอบเลยเนาะทีนี้เรามาดูสูตรเทียบ สูตรเทียบสำคัญเนาะสูตรเทียบทำออกมาได้5 6 7 8 0 1เลขเรียงมาหมดเลย5มี6มี7มี8มีเนาะ ไม่มีแต่9กับ1ผมคิดว่า น่าจะออกเลขเรียงเนาะแต่ไม่รู้ว่าจะออกเวลาไหนไม่รู้เนาะออกเวลาไหนก็ไม่รู้เนาะน่าจะมาเลขเรียงน่าจะมาเนาะเรียงจับใส่กันได้เลยมี5 6 5 7 5 8 5 5 8เนาะ แล้วก็6 8 6 6 7 6 8 7 8แล้วแต่พี่น้องชอบเลยนี่เนาะ5 6มาติดสูตร3ตัวอีกเนาะสำคัญมากเนาะผมก็เลยจับให้5 6ด้วยเนาะผมจับให้5 7ด้วยเนาะ เน้นไปที่25กับ6 56เนาะ56เน้นไปให้เนาะถ้าใครไม่ชอบตามที่ผมจะจับให้พี่น้องสามารถไปสลับจับใส่เองเนาะเลข3ตัวจะเขียนให้เลยเลข3ตัวจะให้ไป6 5 6 6 5 4 6 5 5 6 6 4อ่ะแค่นี้เนาะเพราะว่าเลขมันมีนิดเดียวเองเนาะเลขมันมาเบิ้ลก็ให้ไปแค่นี้ไปสลับจับใส่เนาะแล้วแต่พี่น้องจะปิ้นจะกลับใส่แล้วแต่เลยฮานอยวันที่14วันนี้เนาะเดือน9ขอให้เฮงเด้อ ก็ถือว่าเอาเลขเอาเบอร์กันไปเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเฮาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อผู้ใดที่ยังบ่ทันได้กดติดตามก็กดติดตามไว้เลยเนาะก็สิลง เลขให้ทุกๆวันเลยเนาะลงหวยให้ลงแนวทางให้ทุกๆวันเลยเนาะก็ขอขอบใจผู้ที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะขอขอบใจที่ติดตามกันมาตลอดเนาะขอขอบใจหลายๆเนาะ ก่อนจะนำเลขไปมื้อนี้ฟังคำเตือนก่อนคำเตือนเลขที่ให้ไปเบิ่งเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะบ่มีไผฮู้ว่าเลขมันสิออกหยังข้อยเองยังบ่ฮู้เนาะว่าเลขมันสิออกหยังจังซั่นจังว่า นำเลขไปซื้ออย่างมีสติเนาะซื้ออย่างมีสติเด้อพี่น้องเด้อจังซั่นจังว่าขอขอบใจหลายๆเนาะสบายดีเบิดทุกคนสบายดี สบายดี